สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับ นี่คือบรรยากาศของ สถานวิปัสสนาอนัตตารามถ้ำวัวนะครับ ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ลุงก็มา ทำบุญทำกุศล สละแรงกายแรงใจ แล้วก็สละทรัพย์เท่าที่จะมีอยู่ กับบรรดา ครอบครัวแล้วก็ญาติญาติญาติพี่น้องทั้งหลายแหล่และเพื่อนฝูงมิตรสนิทญาติสนิทมิตรสหายกันเถอะนะ มาสร้าง โรงงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ ขนาด ห้า กิโลวัตต์ นะครับ จริงๆแล้วเป็น ห้าพันแปดร้อย วัตต์ หรือ ห้าจุดแปด กิโลวัตต์นะครับ ก็คือนี่เท่าที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ แผง ห้าร้อยแปดสิบห้า วัตต์จำนวนทั้งหมด สิบ แผงนะครับเนี่ยสิบแผงเนี่ย นะโอเค สร้างเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ตอนนี้ลุงก็เดินระบบเสร็จแล้วนะ ทดสอบแก้ไขหมดไปหมดแล้วนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ จะเห็นอยู่อย่างนี้นะครับ เครื่องตอนนี้ทำงานจ่ายไฟให้แก่ บางส่วนของสถานปฏิบัติธรรมนะครับ จ่ายไปจ่ายไฟไปได้ประมาณ ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้สถานภาพ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า คือไฟเต็มนะครับ กลางวันเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที ก็คือ สี่โมงอ่ะนะครับ ไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราตั้งสูงตัดเอาไว้ที่ ห้าสิบสอง โวลต์ ไฟที่จ่ายเข้า ศูนย์ โวลต์ คือมันเต็มมันก็ไม่จ่ายไฟ ตัวนี้ก็เป็นตัว Charger Controller ตัวเล็กก็ไม่จ่ายไฟ สำหรับสองแผงนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่จ่ายไฟนะ อ่าโอเค ตัดไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีไฟเข้าในแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จะไม่ร้อนจัด แล้วก็จะ balance พลังงานแสงอาทิตย์เข้าไปยังตัวอินเวอร์เตอร์ แปดพันห้าร้อย วัตต์โดยตรงคือตัวนี้นะครับ นำไปจ่ายสู่แหล่งจ่ายภายในบริเวณ สถานปฏิบัติธรรมนะครับ ถ้าหากว่าในยามค่ำคืนโวลต์มันตกนะครับ ถึง สี่สิบสี่ โวลต์ ระบบจะตัดนะครับ จะไม่จ่ายไฟแล้วก็ Automatic Transferring Switch ที่อยู่ด้านในก็สลับแหล่งจ่ายไปใช้การไฟของการไฟฟ้าตามปกตินะครับ ระบบของแบตเตอรี่แบงค์ของลุงนี้ติดตั้ง สี่สิบแปด โวลต์ ร้อย แอมป์ บี เอฟ เอส เรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อวานนี้ลุงทำ Active Balance สี่สิบแปด โวลต์พังไปตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยทำได้แค่ครึ่งเดียวต้องไปหา Active Balance สี่สิบแปด โวลต์ ร้อย แอมป์เอามาติดตั้งให้ใหม่นะครับ จะทำให้แบตเตอรี่มีอายุยืนยาวขึ้น แต่ตอนนี้ก็พอใช้งานได้แล้วล่ะนะครับ เพราะว่าควบคุมไอ้ บี เอฟ เอส นี่คือเครื่องควบคุมการชาร์จไม่ให้ overcharge อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ควบคุมการจ่ายไฟด้วยนะครับ แต่จะให้ดีก็ต้องมี Active Balance ซึ่งก็ลุงทำไปแล้วด้วย ทำไปแล้วนะทำพังไปแล้ว ด้วยความสับสนของสมองอันเฒ่าชรา คือไปต่อสายผิดนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ใช้ชีวิตยามแก่เฒ่าให้เป็นประโยชน์นะครับ สร้างกรรมดีกรรมกุศลไปเรื่อยเปื่อยนะตามภาษาคนแก่นะ จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่ไม่รู้นะโอเค แต่ขอให้ได้ทำความดีนะในวาระสุดท้ายก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ สำหรับตัวลุงเองนะ เออเงินทองไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรนะครับเพราะมันไม่ค่อยจะมีเก็บอยู่แล้วมีแต่เบี้ยคนแก่เดือนละเจ็ดร้อยบาท โอ้นั่นน่ะแหละครับบางคนก็ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ รวยเป็นร้อยล้านพันล้านก็ ไม่ค่อยได้มีโอกาสทำบุญนะ ทำบุญทีก็ประเภทที่ว่าจ่ายแต่เงิน ไม่ลงแรงกายแรงใจ นะครับมันก็ ไม่ค่อยได้บุญเท่าไหร่ของลุงเนี่ยลุงว่าลุงได้บุญเยอะเพราะลุงเหนื่อยนะ ญาติธรรมที่มากับลุงก็เหนื่อยทุลักทุเลโซซัสโซเซ จากนนทบุรีมาเชียงดาวเนี่ย ต้องอ้างอ่าต้องนอนนอนค้างคืนนะครับนอนแรมด้วยรถ อ่า รถกระป๋องกระป๋องอะ <laughs> รถตรงฟงคันเล็กๆอะนะครับเออนะแล้วก็เส้นทางก็ขาดด้วยเส้นทางที่จะเข้ามาที่วัดนี่ขาดน้ำมันท่วมต้องอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยเสียเวลาไปเยอะเหนื่อยก็เหนื่อยลุ้นก็ลุ้นนะครับ วันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้ขอทุกท่านที่เข้ามาร่วมดูชมคลิป และร่วมอนุโมทนาบุญกับลุงเนี่ยนะครับประสบความสุขความเจริญนะ คิดสิ่งใดในสิ่งที่ควรปรารถนาควรคิดก็ขอให้สมปรารถนาสวัสดีครับ